บกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปู กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา ฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตู้ห่มหน้าตู้ห่มหน้าตู้ห่มให้ส่งตู้เปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก เสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกข้างหลัง เป็นแมงอีหยัง
แมงกินูน
แมงกินุนแมงกินุนในต้นหมากเขียบต้นหมากเขียบต้นหมากเขียบ
ตัวน้อยเต้นตัวน้อย
เป็ดตัวน้อย
มาเต้น
กับใครเต้นกับใครเต้นกับใคร
แมงมักเนาะ
เอาอีกเอาอีกอ่ะ
เต้นให้ก่อนนั่นอันคนเทลงมาอ้าวคน
เทลงมาเทลงมาเทลงมา ให้หน้าตูนหอมหน้าตูนหอมหน้าตูนหอม ให้ส่งตัวเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียก ให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก แมงตับเต่า ออกลูกอีกหลัง เป็นแมงอีหยัง แมงอีหุ่มแมงกีนุนแมงกีนุนใต้ต้นหมากเจี๊ยบต้นหมากเจี๊ยบต้นหมากเจี๊ยบ น้อยเป็ดตัวน้อยเป็ดตัวน้อย เต้นกับใครเต้นกับใครเต้นกับใครโอ้จ้าโอ้ยเวียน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  พอเถอะปั้นเวียน โอ้โหหมุนแล้วก็ตัวเองก็เวียนหัวเองเนี่ยนะอ่ะหมุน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 
ข้าวใส่ข้าว
อ่ะหมุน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 
จะเวียนมันจะเวียน
เวียนแล้วนะโอ้ย
เวียนแล้วเวียนแล้วเวียนแล้วมาตาหลับตาหายแล้วหายแล้วปั้นหลับตาแล้ว
อ่ะป้าพูด
กาบกาบกาบ
ตามเลี้ยง
ชอบ ชอบอ้าวฟันก็เอานะ
เลียนแบบน้องน่ะ
เลียนแบบกันอ่ะ ชอบเลียนแบบกัน
เลียนเลียน
อ้าว
ใช่เลยเนาะ
อ๋อ
โอ้ย
เอาอีกเอาอีก เอาอีกเอาอีกเลย
จะพูด
เอาอีกเลย
พอแล้ว
ปั้นไม่เอาครับปั้นเวียน
บินแล้วบินแล้วพอแล้วบินหัว
ปุ้น
พอแล้วพอแล้ว
โอ้
เอามาเอามา
สีร่มหมอป้วน
โอ้
โอ้
อย่ากัดพี่
แม่ไม่อยู่นี่
โอ้หนอ
โอ๊ยโอ๊ยไปแล้ว
บินแล้วบินแล้วบินแล้ว
อากาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปู
เอา
กาบกาบกาบ
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลามัมมัม กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากระจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบกาบกาบ เป็ดอาบน้ำในคู ตากระจ้องแลดู เพราะในคูมีหอยปูปลา ฮะ
ดูเขาติดหน้าผากพี่ปุ้ย
ฮะ
เขาติดหน้าผากได้ไง
อุ้ย
เป็นไงนั่น
ไปแล้วนี่วะ
เป็นอะไรเนี่ย
ไปวะ
คูใบเหรอ คูใบไอ้คูคังใบอะไรนะ หนังอินเดียตอนนี้กำลังดังคังคูใบใช่ไหม ไหนคะไหนข้าวปุ้นคังคูใบดูหน่อยสิคะ เออข้าวปุ้นมี อุ้ยข้าวปุ้นเป็นคังคูใบเหรอคะ ข้าวปุ้นเป็นคังคูใบเหรอคะ ครับไหนคังคูใบขอดูหน่อยนั่น ป้าสอนแล้ว
ใครเป็นใคร
เป็นโสเภณี
แล้วมันเป็นอะไรอีก
เป็นผู้นำอะไรประเทศด้วยใช่ไหมผู้นำ
มันเป็นเหมือนแบบว่า
เป็นแม่เล่า
เออแม่เล่าแล้วมัน
มีอำนาจ
ทิ้งมันทิ้งตำแหน่งอ่ะ
ตำแหน่งอะไร
การเมืองอะ
เป็นแม่เล่า
แต่ว่ามัน
ตำแหน่งแม่เราเนี่ยเหรอ
ที่มันบอกแบบว่าเคยบ่พอใจมาให้งานหมองนี่ห้ามบังคับเขามันสิเอาผิดกับซุ่มที่
แล้ว
อันนั้นมันเฮ็ดมันซอย
มันประเทศเขายังก่อน
เสรีเหรอเรื่องเนี้ย
คือบังคับจังซี่
โรงเรียนเขาก็บ่รับอ่ะ ที่ว่าลูกโสเภณีอ่ะที่อยู่ในห้อง
อ๋อ
เออมัน
แล้วมันก็เรียกร้องให้พวกเด็ก
มันก็ไปเรียกร้องให้
อ๋อ
มันเป็นแบบว่า
แต่ว่ามันดีตรงที่ว่ามันรู้ทันเขาแต่ว่ามัน ต้องทิ้งอำนาจกันว่าโอ๊ยปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ข้าวปุ้นเป็นอะไรคะข้าวปุ้นเป็นคังคูใบไหมคะไหนดูซิอะไรอยู่ข้างบน
อ่ะอ่ะอ่ะ
ข้าวปุ้นข้าวปุ้นอยู่ตรงหน้าผากเหรอคะ
จะวางยาว่ามันยังกินหน้าผากกันเลย
เขาก็รู้ว่าเป็นอันอีท่าใดนี่เขาขึ้นนั่นใส่ช่วงไปอัน
ถึงได้แซวไงว่าเหมือนคังคูไบเลย
ป้อนว่าเราโป่งลง ว่าสันคุณว่าเออว่าสัน
เดี๋ยวสักหน่อยปุ้นก็แต่งใส่ชฎาได้อีกแล้วลิซ่าน่ะ
จะได้ยังอยู่ โอ้ยดูแพนด้ากลัวเขาปั้นเนี่ยดูแพนด้ากลัว
ข้าวปั้นทำอะไรครับ
มันเขาไม่แม่ยังก็เปเลยเปจังสัตว์
ข้าวปั้นทำอะไรครับข้าวติดหน้าผาก
ช่วงที่เพื่อนหมูบแล้วมั้งเอาไปอันป้อนแล้วหมูบลง
หม่ำ
ไปคือดื้อแต่ว่า
กาบกาบกาบ
เอาอีกแล้ว
เป็ดอาบน้ำในคลองป้าย้ายของป้าก่อน
เอาผู้กอง
อ่ะใส่สิ
ผู้กอง
โอ้โห
ผู้กองผู้กองปั้นเอา
โอ้โห
กองยอดวะ
ใส่ เอาใส่ยังไงที่นี่
เดี๋ยวป้าใส่ให้
เอาปืนออกไปทางไหนอยู่
ป้ามาเก็บก่อน
ใส่ที่หัวสิครับ ใส่เป็นผู้กองเลยครับ ผู้กองปุ้มปุ้ยครับผู้กองเพชรปุ้ยเพชรแบบอินดี้ครับ
มานี่มานี่ป้าใส่ให้ นี่
แต่พอมันมีอำนาจแล้วมันก็ไม่ให้ผู้ชายแตะต้องตัวเลยเนาะตั้งแต่มันที่ว่ามันจัดอัน
ไหนปั้นมาดูหน่อยสิ
ขอผู้บ่าวมันให้อันเด็กหน่อยน่ะ
ขนาดแต่บอกมันมาจากบอกกันมันยังไม่เอา
แมนมันเพราะเขาสีนั่นมันแบบคล้ายๆมัน อย่าแยงหรือเปล่าก็บ่แน่ใจ
ไหน
อุ้ย
อุ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวย่าตีมันให้ ย่าตี
โอ้ยสิแห้งหลายเบิ้งแม่เอา
โอ้เป่าเป่า
อ่ะ
เขาออกให้
เอาไปให้คุณปู่ดูสิ
ไปให้ปูเป่าไปปูเป่าไป
ปูเป่าไปปูเป่านะเสาแล้วเกาหัว
ปูเป่าให้เด้อไป ไปให้ปูเป่าให้
สิแห้งหลายไปค่ะไปไป
ไป
ปั้นใส่หมวก
ไปให้ปูเป่าโอ
ไปเร็ว
โอเคค่ะร้องแล้วค่ะ
้ โอ
ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
้ เอาบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอ้ยเข่าผู้ดังเข่าผู้ดัง
โอ้ มาเป่าแล้ว
ปั้นบ๊ายบาย
ปั้นจบคลิปให้ป้าปุ้ยหน่อย
เอามาไม่ได้ขอบคุณนะ
ปั้นบ๊ายบายครับ ปั้นบ๊ายบายครับ
สิแห้งหลาย
ปั้นบ๊ายบายครับ
เอาโอแม่เป่าให้